โดนใจมากๆกับรถตู้ด้านข้างของผมนี่ครับกับตัวของ ventury คันนี้เป็น 3.0 ตัว V ครับปี 2017 สีดำตัวท็อปหายากนะยิ่งตัวสีดำเนี่ยผลิตแค่ตัวของตัว V เท่านั้นด้วยโอ้โหหน้าตาสวยงามครับผมแล้วยิ่งตัว V นะครับผมได้ในตัวของสีดำเข้ามาดูเข้มดูขรึมขึ้นเลยนะครับกับในตัวของโมเดลแบบนี้นะด้านหน้านะครับตัวของกระจังเขาก็ไล่กันมาเป็นโครเมียมนะครับเป็นชั้นแบบนี้มาตัดกับสีรถสวยงามชัดเจนไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับลูกแก้วมาให้คมๆสวยๆเลยครับแล้วก็ชุด part ตัวนี้ชุด part เดิมจากในตัวของโรงงานนะรอบคันมาให้ครบเลยครับโครเมียมยังสวยๆยังเงาๆครับรอบคันก็จะเป็นตัวของกระจกมือเปิดหรือแม้กระทั่งคำว่า Ventury นะครับผมที่ด้านข้างประตูสเปคแบบนี้ครับติดฟิล์มดำหน่อยอะไรหน่อยดูเท่นะครับผมได้ในเรื่องของความแบบหรูหราและที่สำคัญตัว V ตัวท็อปนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าแม่เดี๋ยวไปดูด้านในกันหน่อยดีกว่าครับผมว่ารถที่หายากๆแบบนี้ด้านในสวยงามขนาดไหนนะครับไปชมกันครับภายในก็สวยครับนี่สิ่งที่คุณผู้ชมคุ้มค่านะและที่โตออโต้คาร์มอบให้ก็จะเป็นตัวของเคาน์เตอร์นี่ด้านหน้านี่ครับมีไฟเส้นสีขาวสวยงามนะเสียบ USB ให้นี่นะครับนี่ด้านหน้าก็มีด้านในก็จะมีตัว power outlet ให้อีกต่างหากวางแก้วได้ใช้เป็นตัวของที่นั่งก็ได้วางของจุกจิกวางอะไรก็ได้ง่ายๆภายในสภาพเดิมครับสวย 11 ที่นั่งนะพร้อมใช้งานตัวของเบาะต่างๆนะครับผมสภาพสวยดูดีอยู่โลโก้ Ventury ตัวนี้ครบเบาะด้านหลังสุดของเขาก็พับนะครับแยกซ้ายแยกขวาได้เอาไว้วางของได้ถ้าเกิดบางทีเราโดยสารกันที5คน6คน7คนนะก็ถือว่ากำลังดีนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้า2ฝั่งของเขาก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งเลยนะขึ้นลงได้ง่ายๆนะครับเปิดสไลด์จากตัวของด้านหน้าได้ส่วนด้านหน้าครับหลังคนขับนะครับพวงมาลัยหัวเกียร์สภาพสวยครับตัวอักษรตัวเลขต่างๆก็ชัดเจนนะครับด้านหน้าจอ Android นะเชื่อมต่อกับตัวของมือถือแล้วก็ยิงเข้าตัวของจอ LCD ตรงกลางอีกต่างหากสวยครบแบบนี้แล้วรถมีเสน่ห์หายากแบบนี้เดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ผมบอกเลยถ้าเกิดว่าอยู่ในงบใครแล้วก็มาจัดเถอะคุ้มจริงๆสำหรับคันนี้ครับราคาครับคันนี้อยู่ที่ 799,000 บาทปี 2017 นะสเปคของใครหาปีประมาณนี้อยู่ไม่ลึกไปนะครับมาติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลย 0837777747 และ 083-777-7757 มาทดลองขับได้นะสำหรับตัวของสีดำนี้บอกเลยหายากคนถามกันเข้ามาเยอะติดต่อมาก่อนสอบถามกันมาก่อนหรือใครนะครับชอบไปตัวของสีขาวตัว G ตัว V ก็ลองฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เดี๋ยวให้น้องๆทีมงานติดต่อไปครับวันนี้สวัสดีครับ